นี่คุณขำอะไรเนี่ย
ไม่คุณทำอะไรเนี่ย
สินค้าเนี่ยดีมาก
สินค้าแต่ดีมาก
เห็นไหมแต่ถ้าแบบสินค้าเนี่ยดีมาก
สินค้าแต่ดีมาก
เห็นไหม ครีมตัวนี้ดีมากนะครับ
ครีมที่มาดูมาแล้ว
ดูดู ครีมตัวนี้
ครีมตัวนี้
ดีมากนะครับ
ดีมากนะครับ
ดูนะขายของมันนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อยู่กับเน็กและกามิน
ก็เน็กและกามิน
วันนี้
วันนี้
มาขายครีม
มาขายครีม
อาหารหมา
อาหารหมา โอ้ยกามินเก่งมากจริง
มีลำโพงบลูทูธ
มีลำโพงบลูทูธ
ไม่แพง
ไม่แพง
เฮ้ยกล้องชัดยัง
ให้กล้องชัดยัง
ชัดแจ๋ว
ชัดแจ๋ว
เฮ้ยป้าแตงมานั่งนี่
ป้าแตงมานั่งนี่
อ่ะ
ค่ะ ค่ะมาแล้วค่ะ
ร้องเพลงให้จบด้วย
ร้องเพลงให้จบด้วย
อ่ะ
ได้ค่ะ
มาเธอเคยได้เห็นหรือเปล่า
แล้วเบาเบาโอเค
ดูอันนี้พูดพูดนะ
I can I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  can I เก่งมาก
ไอเก่งมาก
การเก่งมากจริงๆ
เอาร้องเลย เธอเคยได้อ่า
เก่ง
พร้อม
ชี้มาชี้มา
บางสิ่งเราอาจไม่เห็นมัน
เพลงเดียวกันมั้ยเนี่ย
ด้วยตา กับใจ ฉันรอ สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่าง
ดี ดีดีแต่ว่าตอนเด็กชอบกินหนานุ่มแต่ว่าพอโตมาชอบกินบางกรอบมันอร่อยกว่า
บางระจัน
ชื่อบางนาเขาบอกบางนาก็บางนาเด็ก
เออว่ะ
one two three
กับใจ ฉันรอ เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางจาก
อะไรบางนาบางจาก
บางนาบางจาก
เอาอะไรช้อยช้อยบางนาอบางจาก
บางจากจาก
บางจาก